สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva's Natural
สวัสดีเจอกันอีกแล้วเพื่อนๆชาว CompleteTV วันนี้ครับผมมีสินค้ามา preview ให้ดู ไม่เชิงว่า preview ต้องบอกว่ามันนำเสนอให้ดูก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่กองอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมี Review แน่นอนครับ แล้วก็จะเอามาทดสอบการเล่นเกมให้ดูกัน แต่วันนี้ครับที่เราได้มาจะมาบอกว่า Deva's Natural ครับนำเข้ากราฟิกการ์ดในแบรนด์ของ XFX โดยวันนี้เขาให้เรามา ห้า ตัวให้ไปเลยด้วยนะ ขี้โม้ไปงั้นแหละ <laughs> ขี้มโน ก็ตัวนี้ครับเป็นกราฟิกการ์ดที่ทางเดว่านะครับนำเข้ามาก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็คือเป็นแบรนด์ XFX ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ย มันมันดังนะในประเทศไทยอ่ะ แล้วมันก็เงียบหายไป แล้วตอนนี้เขากลับมาครับเขากลับมาทวงบัลลังก์ของตระกูลกราฟิกการ์ดจากทาง AMD นั่นเองนะครับ โดยตัวที่เราได้มาจะมีรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่นะครับก็จะมีอะไรบ้างล่ะ <laughs> อยู่ข้างหลังอ่ะตัวนี้ก่อนเลย AMD อาร์ เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องการเล่นเกมให้ดูกันนะครับอันนี้เป็นการ์ดขนาดเล็กแรมมาสี่จิกนะ จี ดี ดี อาร์ ห้า ก็ อีกนิดนึง เอกลักษณ์ของซิงค์ของเขาเนี่ย แน่นอนว่า XFX มันมันมาแบบดูเรียบๆหรูๆนะโทนสีดำเทาๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาให้ดูก่อนว่าเดว่าเขามีขายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอ Review เป็นชิ้นๆเนี่ยเพื่อนๆก็ได้เห็นหน้าตามันแน่นอนนะครับเอามาให้ดูกันก่อนตัวแรกไปแล้วนะครับกับ อาร์ เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ ตัวที่สองครับผม อาร์ เจ็ด สามหกศูนย์ ก็เป็นรุ่นที่รองลงมาจากตัวแรกนะฮะอันนี้แรมมาสองจิก ตัวนี้ล่ะ R9 สามแปดศูนย์ นะฮะเรียงเลย ตัวนี้แรมสี่จิก ปุ๊บ หมดแล้วในรุ่นของเล็กรุ่นเล็กเออ ต่อมาตัวนี้ครับเป็น นี่เลย R9 เอาตัวนี้ก่อน <laughs> R9 Radeon R9 สามเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ตัวโหดพี่ใหญ่นะฮะ ตัวนี้ล่ะ Radeon R เก้า Nano นี่ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ย จะมีอยู่ตัวนี้ที่เราเคย Review เป็นแบบ reference card นะครับ ของทาง AMD และตอนนี้ก็ทางแบรนด์ XFX นะฮะ ก็มีการเอามาทำโฉมรูปโฉมใหม่ มีการเพิ่ม overclock คอต่างๆ และใส่ฟีเจอร์ พวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่จะทำงานกับการ์ดได้ แบบเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ ขอดูตัวใหญ่แล้วกัน ขอดูตัวนี้นิดนึง อยากแกะดูอ่ะ แกะให้ดูตัวหนึ่งนะฮะ ครับ ฮึด ยัง ยังไม่เจออีก ยัง อ่าเจอแล้ว นี่ อันนี้จะเป็น Radeon R เก้า Nano นะครับผม ก็ซิงค์มาคล้ายๆกับตัวที่เราเคย Review ไป เพื่อนๆน่าจะจำได้ เล็กๆนะฮะ ก็ เป็นการ์ดขนาดเล็ก ไม่ขนาดเล็ก การ์ดขนาดเล็กอ่าแต่ว่าคุณภาพเขาไม่เล็กเลยนะครับผมก็ ย้ำอีกทีครับว่าทาง Deva's Natural นะฮะได้นำเข้ามาขายแล้วนะครับกับ XFX นะครับแบรนด์นี้ ก็เป็นแบรนด์ที่หลายคนชื่นชอบนะครับ ก็นานเหมือนกันนะจำได้ว่าตั้งแต่เล่น เล่นเกมสมัยแรกๆเลยยุคโหยุค โอ้หลายปีแล้วอะนะอย่าไปพูดถึงมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าแก่ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกับการ์ด จากค่ายนี้นะฮะสามารถหาซื้อได้นะครับที่ Deva's Natural นะฮะ ก็นำเข้าเจ้าเดียวเลยนะครับในประเทศไทย ส่วนเรื่องของผลการทดสอบนะครับทั้งหมดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่เลย อาร์ เจ็ด สาม หก ศูนย์ อาร์ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ R เก้า สาม แปด ศูนย์ R เก้า สาม เก้า ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ R เก้า Nano ตัวนี้ ติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CompleteTV ดอท คอม นะครับแน่นอนว่าเราจะมีผลการทดสอบมาให้ชมกันอย่างแน่นอน แล้วก็ วิดีโอของเรานะฮะเรามีลงแน่นอนนะครับกับการทดสอบการเล่นเกมนะครับที่ CompleteTelevision นะฮะอย่าลืมไปติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน CompleteTV ขอตัวลาไปก่อน แน่นอนว่าต้องขอตัวไป test ก่อนละมันเยอะเหลือเกิน สวัสดีครับ